พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณเพอร์ซี่ แมงเวดี กัวเต็ง แอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่อง พลังแห่งการให้อภัย และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 15 ข้อ 21 ถึง 22 ฝ่ายบุตรนั้นจึงกล่าวแก่บิดาว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และต่อท่าน ข้าพเจ้าไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของท่านต่อไป แต่บิดาสั่งบ่าวของตนว่า จงรีบไปเอาเสื้ออย่างดีที่สุดมาสวมให้เขา และเอาแหวนมาสวมนิ้วมือ กับเอารองเท้ามาสวมให้เขา คุณเพอร์ซี่ แมงเวดี เป็นพยานว่า
ผมเติบโตขึ้นท่ามกลางความยากจน และไม่มีพ่ออยู่ในชีวิต แม้ว่าผมจะรู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม ชีวิตของผมเริ่มดำดิ่งลงเรื่อยๆ ผมไม่เชื่อในอะไรเลย ที่โรงเรียน ผมเริ่มแยกตัวออกจากคนอื่น ไม่อยากมีเพื่อน เพราะความเจ็บปวดจากการถูกพ่อทอดทิ้ง ผมเริ่มทำสิ่งเลวร้าย เพื่อกลบความเจ็บปวดนั้น แต่ยิ่งทำ หลุมในใจก็ยิ่งลึกขึ้น ผมอยากให้พ่อได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ผมกำลังเผชิญ และผมก็อธิษฐาน ให้เกิดสิ่งไม่ดีในชีวิตท่าน เพื่อให้ผมรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง แต่ในที่สุด ความเจ็บปวดนั้นก็เริ่มส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง รวมถึงคนที่ผมรักมากที่สุด วันหนึ่ง ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองกำลังกลายเป็นคนที่มีพิษภัย ผมตระหนักได้ว่า ผมไม่ใช่แค่เหยื่ออย่างที่เคยคิด แต่ผมเองก็กลายเป็นผู้สร้างความเกลียดชังขึ้นด้วย ชีวิตของผมเริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง ผมเริ่มหันมาอธิษฐาน ได้เรียนรู้ที่จะไม่จมอยู่กับความเจ็บปวดที่คนอื่นสร้างให้ เมื่อเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวาง ผมก็พบกับการเยียวยา และชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยความชื่นชมยินดี ข้อคิดสำหรับวันนี้ การให้อภัยเป็นกุญแจสู่ความพึงพอใจ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่เราต้องให้อภัย ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจดจ่ออยู่ที่พระองค์ และรู้จักพระองค์อย่างลึกซึ้ง เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นเหมือนพระเยซูในการให้อภัยผู้อื่น เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงให้อภัยข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ